มาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระสานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มาอยู่ที่บ้านเปียนครับตำบลกรุงชิงนะครับอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขามีทุเรียนอยู่ในบริเวณนี้นะครับอายุหกปีนะครับจำนวนถึงห้าสิบต้นด้วยกัน เขาไปศึกษาจาก YouTube ครับตอนแรกเพราะว่าปัญหาที่เกิดกับทุเรียนตอนอายุ สามสี่ ปีนั้นก็คือว่าต้นโทรมใบไม่สวยและก็ไม่รู้จะได้ผลผลิตเท่าไหร่ วันหนึ่งก็นำมาใช้ครับคู่หูมหัศจรรย์ใช้ไปแล้วปรากฏว่าทุเรียนห้าสิบต้น ออกดอกออกผลมาครับได้ผลมาหกร้อยลูกแต่หกร้อยลูกนี่ครับใช้อย่างไม่จริงจังใช้แบบลองผิดลองถูกได้มาหกร้อยลูกแต่น้ำหนักของทุเรียนแล้วเห็นแล้วกลุ้มใจครับเพราะน้ำหนักมันมากเกินกว่าจะลงกล่องได้ขายไปได้กิโลละเก้าสิบบาทที่สำคัญครับมันลูกหนึ่งหนักตั้งสิบ ยี่สิบกิโลมันเป็นไปได้ยังไงใช้อย่างไรครับผิดวิธีหรือเปล่าเขาปรากฏว่าเขาศึกษาใหม่ทำใหม่ใช้อย่างจริงจังกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรทุเรียนของเขานั้นครับห้าสิบต้นอายุหกปีโอ้โหเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย ลูกปรากฏเห็นตำตาในขนาดนี้และแต่ละลูกละลูกนั้นเขาคุยขโมงโฉงเฉงผ่านโทรศัพท์นะครับบอกทีมงานว่าให้มาดูหน่อยเพราะลูกมันเสมอกันเหลือเกินสี่กิโลสี่กิโลเหมาะแก่การลงกล่องและปีนี้น่าจะได้หลายตังค์เป็นอย่างไรนั้นมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอกับเจ้าของสวนรายนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
มีชื่อมีเสียงอย่างไรรายงานตัวพี่น้องด้วยครับ
ครับผมนายธีรพงษ์แก้วพุทธชื่อเล่นชื่อแวนครับ
พี่แวนดังนั้นผมขอเรียกพี่แวนกันแล้วกันพี่แวนครับเมื่อตอนต้นที่ผมได้เกริ่นไปนั่นนะพี่แวนเห็นว่ามันมีอะไรที่ผิดแปลกแตกต่างจากนั้นไหมครับ
ครับ อ๋อต้นทุเรียนเริ่มแรกเดิมทีที่ก่อนจะมาพบคู่หูครับเดิมทีก็พบเจอกับโรคครับโรคต้นไม่สวยเป็นไม้กวาดเป็นเรียว
เป็นไม้กวาดนะครับแล้ว
ใบเป็นไม้กวาดครับ
ใบก็ไม่สวยด้วย
ครับ
ต้นก็โทรมไอ้คำว่าต้นโทรมของเรานี่มันคือมีอะไรบ้างครับตอนที่เรายัง
ครับ อ๋อครับเป็นเป็นเป็นโรคครับเหมือนว่าเน่าตามต้นตามท้องกิ่งตามอะไรครับ
ที่เขาเรียกว่าไฟท็อปเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อเป็นไฟท็อปตอนที่เราเราก็เลยเข้าไปศึกษาจาก YouTube
ใช่ครับ
ไปศึกษาจาก YouTube แล้ว เรารู้ยังไงว่าถึงตั้งใจว่าต้องใช้คู่หูนะครับ
ครับเพราะว่าผมผมก็ศึกษาเกี่ยวกับทำยังไงให้ทุเรียนยั่งยืนนะครับให้ทุเรียนมีความยั่งยืนแล้วก็ใช้แบบว่าปลอดสารเคมีนะครับปลอดสารเคมีแล้วก็ผมไปเจอคู่หูมหัศจรรย์ก็เป็นเชิงชีวภาพเพื่อไคโตซานสามารถยับยั้งเชื้อราได้ผมก็เลยตัดสินใจลองเลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนที่เรามันครั้งแรกเนี่ยจากต้นสมๆตอนนั้นมันอายุ สามสี่ ปีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไม่ออกลูกออกผลอะไรเต็มที่นะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าเริ่มสอนเป็นงั้นเถอะ
ครับสอนเป็นครับ
เราก็นำมาใช้นำมาใช้นั่นในลักษณะตอนที่ว่าครั้งแรกๆนะเอามาใช้เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของต้นโทรมถูกไหมครับเรื่องของใบไม่สวยถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วเราเอามาใช้น่ะอะไรที่เห็นครั้งแรกว่ามันดีอย่างไรครับ
ครั้งแรกเลยครับที่ว่าฉีดไปประมาณสอง สองชุดนะครับสองชุดก็จะเห็นใบใบจะออกมาหนาเขียวพื้นใบก็จะหนาเขียวมันวาวครับซึ่งต่างจากที่ว่าเราเคยใช้เคมีมามาครับ
อืมนี่มันมีอายุตอนนี้อายุหกปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ห้าสิบต้นที่ผมว่าเมื่อกี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
พัน
หมอนทองครับ
หมอนทองนะแล้วเรามาใช้ปุ๊บพอตอนทำใบดีมากเลย
ครับ
ใบเขียวหนาถูกไหมครับมัน
ครับ ครับ
ต้นเป็นยังไงครับตอนที่ต้นว่ามันมีปัญหาสม
เก็ไม่ไม่มีแมลงอะไรมามาใช้ต้นรบกวนเป็นเป็นต้นสวยแล้วก็ใหญ่ครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเกือบเกือบเท่าตัวครับ
อ๋อเรียกว่าต้นขยายขึ้น
ครับต้นขยายขึ้นครับ
พอต้นขยายขึ้นแล้วการออกดอกดีไหมครับไอ้ห้าสิบต้นเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
อ๋อออกออกดอกดีครับที่ที่ว่าได้มาใช้แบบแบบเริ่มเริ่มใช้จริงจังครับ
อ๋อหมายว่าตอนที่ยังไม่จริงจังนั้นเป็นไงบ้างเรื่องดอกเรื่องผล
ออกดีครับแต่ว่ามันร่วงครับหลุดร่วงช่วงหางแย้ยอดมาแล้วก็หลุดร่วงไปครับ
อ๋อไอตอนเริ่มต้นนะตอนนั้นนะนะ
ครับ
ที่เราเริ่มใช้ใหม่ๆนะ
ครับ
ดอกดี
ครับ
แต่มาหลุดร่วง
ครับ
แล้วเราไปรู้ยังไงว่ามันหลุดร่วงเพราะอะไรเราทราบไหม
เพราะว่า ยอดยอดยอดอ่อนก็เดินครับ
เดิน
ครับ
ก็หมายความว่าเราอาจจะใช้ไม่เต็มไม่เต็มกำลัง
ใช่ครับ
หรือเปล่าอย่างนั้นเราคิดอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราใช้ไม่เต็มกำลังของคู่หู
ครับ
ตอนนี้พอตอนนั้นอ่ะพอเราใช้ไม่เต็มกำลังดอกก็มีการหลุดร่วงแล้วที่ติดเป็นผลเนี่ยมันติดมากน้อยขนาดไหนครับตอนนั้นนะ
แค่หกร้อยลูกครับ
ทั้งหมดนี่นะห้าสิบต้นนี่นะ
ครับ
หกร้อยลูก
ครับ
ลักษณะของการติดหกร้อยลูกเนี่ยมันติดแล้วมันมีลักษณะอย่างไรช่วยบอกผมด้วยละเอียดเถอะ
อ๋อมันมันทรงมันไม่ได้ครับมันเป็นโบ้เข้น้ำหนักก็เกินเกินเกินกล่องเกินมาตรฐานครับอย่างเช่นลูกหนึ่งเก้ากิโลสิบกิโลหรือถึงยี่สิบกิโลก็มีครับ
หรือฮะ
ครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ
แล้วยี่สิบกิโลนี่ไปขายยังไงล่ะเขาขายเขามาซื้อเขามาบอกยังไงบ้าง
เขาเขาก็บอกว่าแพ็คกล่องไม่ได้เขาบอกว่าเอาไปขายห้องเย็นไปขายแกะเนื้อครับ
อ๋อเอาไปแกะเนื้อแทน
ครับ
แล้วเนื้อรสชาติมันเป็นยังไงล่ะครับตอนนั้น
เนื้อรสชาติก็ เนื้อเขาก็จะเป็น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 พวงพร้าวครับเป็นแบบว่าก็ก็ไม่ค่อยอร่อยครับ
ไม่อร่อยเป็นเหมือนกับกินมะพร้าวเลย
ครับ ครับ
กินทุเรียนได้มะพร้าวซะอย่างนั้นนะครับก็หมายความว่าไม่ตรงตามสิ่งที่เราต้องการเลย
ใช่ครับ
น้ำหนักก็ไม่ได้รูปทรงก็ไม่ได้ลงกล่องก็ไม่ได้เอาไปขายเป็นเป็นผลผลิตที่แกะลูกขายถูกไหมครับแกะเป็นเนื้อขายก็ยังไม่รสชาติไม่ดีก็เรียกว่าไม่ถูกใจเราเลย
ครับ ครับ
เราคิดยังไงถึงมาเนี่ยครั้งเนี้ยเราทำอย่างไรเล่ารายละเอียดให้ผมฟังสิ เราถึงแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นมาจนเป็นวันนี้ได้
ครับผมก็พอหลังจากจากฤดูกาลนั้นเข้าฤดูกาลใหม่ผมก็ใช้แบบจริงจังเลยครับใช้ทำใบก่อนครับโดยใช้ไคโตซานครับไอหนึ่งขวดแล้วก็เวอร์เพนหนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งพันลิตรครับ
อืม
ฉีดฉีดพ่นไปที่ตามตามใบ ตามดินครับ
อืม
ครับ
ฉีดพ่นใบด้วยฉีดพ่นดินด้วย
ครับ
แล้วเราอย่างนั้นเราใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่กี่วันยังไงครับ
ประมาณสิบวันครั้งครับสิบวันครั้งครับ
สิบวันครั้ง มาโดยตลอดเลย
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เราใช้อย่างจริงจังอย่างนี้นะครับ อะไรเกิดขึ้นบ้างตั้งแต่ในฤดูกาลนี้
ครับที่เห็นก็อย่างอย่างแรกเลยครับดินครับกลับกลับมาฟื้นฟูดีครับมีมีไส้เดือนมีอะไรแบบแบบเหมือนเขาดินเขาเป็นอินทรีย์กลับมาสมบูรณ์แล้วครับแล้วก็ใบ ใบเขาก็หนาเขียวที่จะเลี้ยงลูกได้ตัดลูกเสร็จก็ต้นต้นน่าจะไม่โทรมครับ
อืม
ครับครับ
โอ้เรียกว่ามาครบหมดเลย
ครบหมดเลยครับ
อันนี้ใช้หญิงเกษตรหรือยัง
ใช้แล้วครับ
อ๋อใช้มาพร้อมในฤดูกาลนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อพร้อมกันเลย
ครับ
ใช้หญิงเกษตรยังไงครับกี่กิโลกรัมยังไงต่อต้นยังไง
ต้นละสอง สองกิโลกรัมครับห่างกันยี่สิบวันผมใส่ตั้งแต่ลูกไข่ไข่ไก่ครับ
อ๋อตอนลูกไข่ไก่
ครับ
หญิงเกษตรมาใส่แล้ว
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างได้ชัดเลยนะครับถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องดินก็เริ่มมีไส้เดือนมา
ใช่ครับ
โปร่งขึ้น
ครับลุง
ดูแล้วเรียกว่าดินมีชีวิตขึ้นมาถูกไหมครับเหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างใต้ดินแห่งนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บเหรอครับ
โรคภัยไข้เจ็บก็ก็ก็หายครับหยุดหยุดหยุดไม่ปีนี้ไม่ไม่พบโรคเพิ่มเติมเลยครับปีนี้
เป็นโรคค้างเก่ามาทั้งนั้น
เป็นโรคข้างเก่าครับ
แต่ก็ค่อยๆทยอยที่ผมดูเนี่ยอย่างอย่างต้นนี้ก็ค่อยๆทยอยใช่ไหมครับ
ครับทยอยครับ
รักษายังไงครับรักษายังไงเรื่องต้นมันเสียหายจากไฟท็อปเนี่ย
อ๋อใช้ไคโตซานครับไคโตซานผสมน้ำหนึ่งร้อยต่อน้ำหนึ่งร้อยก็ได้ครับ
น้องร้อยลิตรนี่นะ
ครับแล้วก็ราดไปที่โคนเลยครับ
ลาดที่คนเลยไคโตซานอย่างเดียว
ครับ ไคโตซาน
อันนี้ถือเป็นเทคนิคของพี่แวนเองนะถูกไหมครับพี่แวนครับเอาละพาดผ่านไปแล้ว ใบดีต้นดีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนน้อยลงดินดี ตอนที่เขาออกเป็นดอกเป็นเป็นดอกอะมันติดดีไหม
ติดดีครับดอกดอกเขาก็สมสมบูรณ์ครับดอกสมบูรณ์ดอกเขียวดอกแบบว่าขั้วก็ยาวดีครับขั้วก็จะไม่สั้นครับ
อ่า
ดอกอ้วนอวบสวยครับ
อ๋อดอกอ้วนอวบสวยการติดดอกเป็นไงบ้างพี่เล่าตรงนี้แค่ผมฟังให้เพื่อนพ้องพี่น้องได้ฟังซิว่าเทคนิคของพี่แวนหลังจากใช้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ยพอตอนดอกทำอย่างไรตอนพอมันเป็นผลแล้วทำอย่างไรเรียนเชิญครับ
ครับตอนสะสมอาหารครับก็สะสมไปที่ใบโดยใช้ไคโตซานแค่หนึ่งขวดแล้วก็เวอร์แพนหนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งพันลิตรฉีดฉีดพ่นไปที่ใบครับสักสามครั้งห่างกันสิบวันครับแล้วก็ช่วงสะสมเอาดอกก็ฉีดใต้ท้องกิ่งครับแต่เพิ่มไคโตซานเป็นไคโตซานยังเท่าเดิมครับเป็นหนึ่งขวดแต่ว่าเพิ่มเวอร์แพนเป็นสองซองครับต่อน้ำหนึ่งพันลิตรครับ
ครับ
คือเพิ่มเวอร์แพนมาเท่าตัวครับ
อืม
ครับ
อืมแล้วพอตอนเป็นผลล่ะครับ
เป็นผลก็ถ้าเราไม่เจอวิกฤตยอดยอดเดินหรืออะไรมาในช่วงที่ว่าเป็นลูกไข่ไก่ก็ใช้ปกติใช้แค่ไคโตซานหนึ่งขวดแล้วก็เวอร์แพนหนึ่งซองครับแต่ถ้าเราเกิดวิกฤตเราก็ใช้ไคโตซานหนึ่งขวดแล้วก็เวอร์แพนสองซองฉีดฉีดที่ที่ผลก่อนครับ
อืม
ฉีดที่ที่ผลอ่อนก่อนครับ
อืมแล้วนี่พอถึงเวลาที่มันเริ่มมีผลขนาดนี้นี่จะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ครับเนี่ย
วันที่สิบสี่ครับ
เอาก็วันพรุ่งนี้สิ
ครับ
สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ก็เลี้ยงมาตั้งเรียกว่าใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาเก็บลูกกันแล้วนะครับผลเนี่ยเป็นที่น่าพอใจไหม
ครับ พอใจครับไปเป็นที่ความต้องการของลุงของตลาดครับเวลาแพ็คกล่องเขาเข้ามาดูเขาก็บอกว่าสวยสวยทุกต้นครับ
อืม อืม
ครับ
ต้นหนึ่งมีกี่ลูกครับเนี่ย
ต้นหนึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ หกสิบห้าสิบครับ
โอ้
ถ้าเฉลี่ยครับ
ก็ไม่ธรรมดาสินะ
ครับ
ในท้องถิ่นแห่งนี้ที่เมื่อกี้ขี่รถผ่านเข้ามาเนี่ยมีหลายสวนเลยนะครับ ดูแล้ว ใบต้นเนี่ยเขามาดูของเราบ้างไหมแล้วเขาพูดยังไงกับเราบ้าง
เขามาดูหลายคนครับเขาก็บอกว่าเขาเขาชอบใบครับเขาชอบใบชอบต้นต้นก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้นดูสะอาดครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นสารเคมีที่ทำให้ปวดหัวหรืออะไรครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้นี่ถือว่า มาดูกันเลย
มาดูเลย
แล้วมีใครอยากจะใช้ตามเราบ้างไหมแถบแถบแถบนี้ครับ
มีครับมีมีมีหลายคนแล้วครับ
มาดูแล้ว
มาดูแล้วครับ
ปลงใจติดใจแล้วนะครับว่าที่เขาทำมานั่นมันไม่งามอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ
นี่แม้แต่มีลูกใบก็ยังสวยถูกไหมครับ
ครับ
โอ้โหแล้วนี่ต้นละห้าสิบหกสิบลูกนะครับทั้งหมดนี่ประมาณกี่ลูกเนี่ย
หนึ่งพันสองร้อย
นี่นั่งนับเลยเตรียมรับเงินเลย
เดิน เดินนับเลยครับ
เดินนับเลยนะครับตอนนี้ถ้าเขามาซื้อเนี่ยเขาให้กิโลละเท่าไหร่
น่าจะหนึ่งร้อยสามสิบครับ
โอ้โหจากเมื่อก่อนเราได้กิโลละ
เก้าสิบครับ
เก้าสิบ วันนี้ครับเปลี่ยนแปลง หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับแล้วแต่ละลูกแล้วนะครับอย่างต่ำๆก็สี่กิโลแล้วก็สวยงามเท่าๆกันนะครับคุณเอาเองก็แล้วกันครับ หนึ่งพันสองร้อย ลูกสี่กิโลนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เตรียมมาเต็มที่สำหรับพรุ่งนี้นะครับนับเงินกันไม่หวัดไม่ไหวหัวใจที่สำคัญก็คือว่าบอกว่าทำอย่างจริงจังใช้อย่างจริงจังทั้งสามเกลอแหมพี่แวนก็ได้ให้ความรู้มากเลยนะทั้งโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของสภาวะแวดล้อมอะไรต่างๆเรื่องของการไม่มีกลิ่นถูกไหมครับเรื่องของการที่ไม่มีกลิ่นเคมีวันนี้ต้องขอบคุณแล้วครับพี่แวนครับที่มาให้อธิบายกับเรียกว่าความทรงจำดีๆในการทำการเกษตรที่เรียกว่าก้าวหน้าและก็ยั่งยืนถูกไหมครับพี่แวนครับพี่แวนอยากจะพูดกับเพื่อนพ้องยังไงครับว่าความยั่งยืนนะครับการพัฒนาผลผลิตนะครับการเพิ่มคุณภาพของผลผลิตที่สำคัญคือเอ้ย พอเพิ่มคุณภาพไม่พอครับเพิ่มรายได้ด้วยมันรายได้ก็เพิ่มด้วยมันลดต้นทุนอย่างไรบอกพี่น้องด้วยครับ
ครับผมก็ แค่อยากให้เกษตรกรนะทุกคนเปิดเปิดอย่างอื่นก็เปิดใจนะครับเปิดใจใช้แบบจริงจังคือว่าศรัทธาในในตัวผลิตภัณฑ์แล้วท่านก็จะพบกับความ มหัศจรรย์ของของของคู่หูครับแล้วก็ทางดินหญิงเกษตรครับ ท่านก็จะพบกับความยั่งยืนครับทำเกษตรแบบแบบปลอดภัยครับสุขภาพก็แข็งแรงครับ ดินสิ่งแวดล้อมก็ก็กลับมาสมบูรณ์อย่างอย่างอย่างเช่นสมัยเก่าๆครับ ครับสมัยก่อนๆครับ ครับ
โอ้โหนี่แหละครับความสุขของหัวใจเกษตรกรคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่สร้างพลังใจให้กับบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่